ยาฮูอ่ะสวัสดีครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะก็ตอนนี้ก็เข้าสู่ อี พี ที่สามแล้วนะครับผมสำหรับผักไฮโดร The Series ของเรานะฮะก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูว่า หลังจากที่เราลงต้นกล้าผักไฮโดรไปเมื่อ ประมาณ ห้าถึงหก วันที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมก็ ผมก็จะ ขอบอกตรงนี้ไว้เลยว่าไอ ผักไฮโดรที่เราลงไปเนี่ยคือเราอ่ะทำการซื้อมาโดยที่เขาอ่ะโผล่ออกมาเป็นต้นกล้าแล้วล่ะแต่ก็ เราไม่ได้เพาะเองจากที่นี่นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาดูว่าต้นกล้าที่เราลงไปเนี่ยเขาจะโตขึ้นแค่ไหนแล้วนะครับผมก็นี่นะฮะหลังจากที่เราลงไปได้ประมาณ ห้าถึงหก วันนะครับผมผมก็ได้มีโอกาสกลับเข้ามาดูแล้วฮะต้นกล้าของเราก็จะมี พัฒนาการที่โตขึ้นมาหน่อยนึงนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูไปเรื่อยๆนะฮะ เอาละครับผมก็นี่ต้นกล้าที่ผมได้นำเสนอไปเมื่อกี้นะฮะก็มีการโตขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมาเล่าสาเหตุว่าทำไมเราถึงซื้อต้นกล้ามาปลูกแทนที่ผมจะเพาะต้นกล้าเองนะครับผมก็คือประเด็นมันคืออย่างนี้ คือการที่ผมมาคณะคำนวณแล้วเนี่ย การปลูกผักไฮโดรตั้ง process ตั้งแต่ต้นยันจบอะตั้งแต่การเพาะเมล็ดยันถึงการเก็บเกี่ยวเนี่ยคือเขาจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า วัน สามสิบถึงสี่สิบห้า วันในการเจริญเติบโตของเขานะครับผมก็ ดูแล้วก็ อาจจะกินเวลาไปนิดนึงนะครับเราก็เลยคิดว่าเออแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราซื้อต้นกล้ามาล่ะต้นกล้าที่มีขนาดประมาณหนึ่งนิ้วหรือว่ามีประมาณ สองใบเลี้ยงนะฮะก็ ลองเอามาดูว่าเราจะลดระยะเวลาได้แค่ไหนเพราะว่า ต้นทุนในการซื้อต้นกล้าเนี่ยถ้าเกิดนับออกมาเป็นต้นแล้วเนี่ยก็มันก็ตกมาต้นไม่เท่าไหร่แต่ว่ามันก็เป็นการซื้อเวลาไปนะครับเราก็เลยลองมาดูว่ามันจะได้ดีไหมหรือว่าเราจะเพาะเองเพาะเมล็ดเองอันไหนมันจะดีกว่ากันนะครับผมแต่ว่าวันนี้ที่ผมเข้ามาในโรงเรือนเนี่ยพอดีเรามีปัญหาอย่างหนึ่งนะฮะก็คือ เรามีปัญหากับต้นแคสตัสของเราต้นแคสตัสของเราเนี่ยตั้งแต่ที่เรา ย้ายมาเนี่ยมีปัญหาเยอะมากมีปัญหา หนามากเลยนะครับผมเพราะว่าณตอนนี้ต้นแคสตัสของเราเนี่ยได้สู่ขิดไปหลายต้นแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าการสู่ขิดของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับผม อันนี้ผมก็จะพยายามถ่ายให้ได้ก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะครับผมอันนี้นะครับคือต้นแคสตัสของเราที่ เราเอามาลงไว้นะครับผมการที่ ผมบอกว่าเขาสู่ขิดยังไงเดี๋ยวผมจะหยิบมาให้ดูสักหนึ่งต้นนะฮะ อันนี้ครับผมต้นนี้ต้นนี้ก็คือจะมีก่อนหน้านี้คือเขาจะเขียวมาก แต่ว่าตอนนี้เขาอ่ะ ได้สีอ่อนลงแล้ว ผมกลัวว่าเขาอาจจะช้ำช้ำน้ำตายครับผมแล้วก็ต้นแคสตัสที่เป็นต้นใหญ่เนี่ย ก็ไม่ได้ใหญ่มากหรอกก็เป็นต้น ที่ดูแล้วค่อนข้างที่จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงอ่ะเท่า หัวแม่โป้งเนี่ย ก็จะมีสภาพ ที่แข็งแรงกว่าและมีปัญหาน้อยกว่าต้นแคสตัสที่ เล็กกว่านั้นนะฮะผมเดี๋ยวผมจะพามาดูต้นแคสตัสที่เล็กกว่านั้น ก็คือต้นแคสตัสที่เรา ได้ทำการแยกปลูกมานะครับผมนี่นะฮะนี่คือต้นแคสตัสที่เราแยกออกมา จะสังเกตและเห็นได้ว่า เขาจะตาย ตายเสียหายเยอะมากครับผมนี่ อันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับผมตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ นี่นะครับไอ้ที่แหว่งแหว่งหายไปนี่คือเขาสู่ขิตหมดเลยนะครับผมก็เป็นที่น่าเสียดายนะฮะว่าเอ้ยเราก็อุตส่าห์เลี้ยงเขามาในระดับหนึ่งแล้ว แต่ว่าเขาก็มาตายนะครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่ผมได้ย้ายแคสตัสออกมาเนี่ยก็คือ อย่างว่าแหละครับสภาพอากาศเปลี่ยนแสงแดดเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนเงี้ยคือทำให้เขาแบบเสียหายได้นะครับตอนเนี้ยเท่าที่เราสันนิษฐานเนี่ยอาจจะเป็นเพราะแดดแรงแดดแรงเกินไปนะครับผมตอนนี้พอผมใช้สแลนสีดำหนึ่งชั้น อยู่ใต้ผ้าใบพลาสติกนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมากางสแลนในส่วนของแคสตัส อีกเพิ่มอีกหนึ่งชั้นนะครับผมดูว่า เขาจะอยู่ได้ไหมเพราะว่า ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ได้โดนแดดตรงๆนะครับผมก็การที่โดนแดดตรงๆหมายถึงว่าเขาอาจจะอยู่ในชายคาแต่ณตอนนี้เราอะนำเขาออกมาวางไว้เหมือนวางไว้กลางแดด โล่งๆเลยนะครับผมการปรับตัวของเขาอาจจะแบบปรับตัวไม่ทันแล้วก็สู่ขิตไปในที่สุดนะครับผมก็เป็นที่เสียดายนะครับก็เดี๋ยวผมรอเพื่อนมาอีกคนหนึ่งมาช่วยกันกางสแลนนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะบันทึกภาพไปดูนะว่า วันนี้เราจะกางสแลนกันยังไงเผื่อ เพื่อนๆคนไหนมีไอเดียหรือว่ามีเทคนิคในการกางสแลนหรือเทคนิคในการปลูกแคสตัสเทคนิคในการ ปลูกผักไฮโดรโปนิก ก็คอมเมนต์แนะนำมาได้นะครับผมผมตอนนี้ ผมกับเพื่อนๆก็ ทำการทดลองปลูกแคสตัสเพื่อที่จะเป็นธุรกิจขึ้นมาอันนึงนะฮะแต่ว่าถึงแม้อาจจะไม่ได้เป็นของผมร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ผมอาจจะแบบ แค่มาช่วยมาอะไรอย่างนี้ก็แต่ก็มันก็จะเป็นความรู้ ติดตัวผมไปเผื่อวันหนึ่งผมอาจจะเข้ามาแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาดกับเพื่อนก็ได้นะครับผมแค่ตอนนี้ผมมาช่วยเอาคอนเทนต์อย่างเดียวนะฮะ นี่นะครับผม ก็เดี๋ยว ถ้าวันไหนผมมีเวลาว่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปสอบถามเพื่อนมาให้แล้วก็ จะมาบอกว่า แปลงผักไฮโดรของเราสามแปลงเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับผมตอนนี้ผมถามเพื่อนมาแล้วครับผมเพื่อนบอกมาแล้วว่าแต่ละแปลงเนี่ยเราจะทำการทดลองปลูกในแต่ละสูตรไม่เหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมา ถามว่าแต่ละสูตรเนี่ย มันใช้อะไรบ้างครับผมแต่ว่า ถ้าเพื่อนๆจำได้ อ่าตอนที่เราสร้างโรงเรือนเสร็จเนี่ยเราจะมีผักไฮโดรอยู่ชุดหนึ่งที่เป็นการ ปลูกน้ำนะฮะการปลูกน้ำเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่า ข้อดีมันก็มีข้อไม่ดีมันก็มีแต่ว่าณตอนนี้ ผมกับเพื่อนๆอ่ะคือทำการทดลองปลูกหลายๆเวอร์ชั่นหลายๆสูตรหลายๆแขนงหลายๆอย่าง ดูว่า อันไหนอ่ะมันเหมาะกับเรามากที่สุดวันนี้ผมอาจจะเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะพอดีไม่ไม่สบายนี่เดี๋ยวผมจะพามาให้ดูนะครับผมถ้าเพื่อนๆยังจำได้ใน อี พี แรกเนี่ยผมก็จะเอาให้ดูว่าตั้งแต่เราย้าย ผักไฮโดรมาเนี่ย มันจะเกิดเอฟเฟกต์เป็นอย่างมากเลยครับผมเพราะว่าสภาพสภาพอากาศในตอนแรกในการที่เราเพาะปลูกในตอนแรกเลยเนี่ย มันเป็นอีกสภาพอากาศหนึ่งแล้วอยู่ดีๆเราเอาออกมาแดดร้อย แต่ว่าฝนไม่ร้อยนะครับผมแดดร้อยมาแดดร้อยหมายถึงอะไรแดดร้อยหมายถึงว่ากลางแจ้งเลยครับไม่มีอะไรมา ปกปิดนะฮะเพราะว่าวันแรกที่เราลงเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ เอาสแลนดำมากางนะครับผมก็ตอนนี้ใช้เวลาผ่านไป หนึ่งเดือนเต็มผักไฮโดรที่เราคิดว่าจะตายวันนั้นเขาก็ไม่ตายนะครับผมแต่เขามีการเจริญเติบโตที่ช้ามากช้าแบบช้ามากๆและก็ยังไม่สามารถกินได้นะครับผม เพราะว่า นี่นะฮะ การโตของเขาคือการที่ไม่ได้โตแบบสมบูรณ์ เพราะว่าถ้าเป็นผักที่มีอายุประมาณสี่สิบห้าวันแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นในรูปทรงที่เขาอ่ะจะทานได้แล้วนะครับผมนี่ก็นี่ผมมาให้ดูว่าหลังจากที่ เรา ได้ทำการย้ายเขามา ครับผมก็ตั้งแต่ที่เราย้ายเขามาเขาก็ไม่ตายแต่ไม่โตเขาก็จะอยู่ที่ประมาณขนาดนี้นะครับผมก็ ถามว่าผักประมาณขนาดนี้เราสามารถกินได้ไหมเราสามารถกินได้แต่เราไม่สามารถเอาไปจำหน่ายได้เพราะว่ามันไม่สวยและมันน้ำหนักมันไม่ได้นะครับผม มาแล้วตอนนี้เดี๋ยวเพื่อนผมมาแล้วแล้วผมก็จะมากางสแลนแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะ ถ่ายทำให้ดูแล้วกันว่าการการกางสแลนของผมเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผม เอาละครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะในการทำโรงเรือนเพิ่มสำหรับวันนี้นะครับผมแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่ผมไม่สามารถถ่ายวิดีโอมาให้ท่านผู้ชมทุกท่านดูได้ดูนะครับผมเพราะว่า เกิดเหตุการณ์ไฟดับขึ้นมาแล้วทีนี้เราก็ใช้ อ่าเป็นไฟ สลัวสลัวไฟถนนที่มันลอดเข้ามาหน่อยก็เป็นแสงไฟจากที่อื่นเข้ามา ในการทำ หลังคาเมื่อกี้นะฮะแต่ก็ไม่ไม่ได้มีแสงมากเพียงพอที่จะนำเสนอ ให้เพื่อนๆได้ดูได้นะครับผมแต่เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะขอลาไปเท่านี้แล้วกัน แล้วเรามารอดูกันใหม่ว่าในคลิปหน้าเนี่ยเราจะมีอะไรมาให้ท่านผู้ชมทุกท่านดูนะครับผมก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็อย่าลืมเข้าไปอุดหนุนเพจ JoTheNine นะครับผมพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ผมเป็นตัวแทนจำหน่าย ก็มีลูกค้าเข้ามาซื้อบ้างแล้วล่ะ ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านที่เข้ามาซื้อผ่าน JoTheNine นะครับผมก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo!